วันก่อนมีคนไข้ บอกว่ามันหนูดขึ้นมาตรงเนี้ยนะเป็นปุ่มนูนเลยนะเป็นกันเยอะนะที่อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นมันเป็นซีสต์น่ะ นะที่เราเรียกว่าโรคอะไรนะโรคไอ้ ไบเบิลอ่ะเอาคัมภีร์ไบเบิลตีมันนะมันหายนะ bubble ไบเบิลอ่ะนะอย่างนี้นะ เนี่ยวิธีแก้นะ คือเราพยายามกดลงไปเลยนะไม่ต้องมีอะไรดึงเอาหนึ่งดึงให้ช่องมันแยกออกเนี่ยเราก็กดลงไปเลยมันจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมก็กดลงไปเลยนะแต่ดึง3 นิ้วนี่ออกมานิดนึง แล้วก็กดลงไป พอดีคนนี้เขาเป็นดีอย่างเดียวคือไม่เป็นโรคนี้ นะอย่างนี้นะ กดดึงด้วยนะแล้วก็กดลงไปเลยนะ1 2 3 4 5นะกดลงไปเลย นะเนี่ยกดลงไปเลย โรคท่านี้ใช้ได้กรณีของคนเป็น ข้อมือด้วยพวกข้อมือ เท้ามือไม่ได้อย่างเงี้ยก็ได้นะท่าเนี้ยกดได้นะอย่างเงี้ย กดเป็นจังหวะนะครับ1 2นะกดไปเลย กดไล่อย่างนี้ได้ เนี่ยทุกคนแหละจะกดเราจะเป็นหมดอะเนี่ยดังแฟบแฟบแฟบหมดนะ แก้ทางนี้ก็เป็นพวกนี้ได้ แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็น carpal tunnel syndrome ก็ไม่ต้องไปกด อย่างเงี้ยกดอย่างนี้ได้ กดแล้วผลักลงไปเนี่ย มันเท้ามือไม่ได้อะเท้าแขนไม่ได้พวกเนี้ย เจ็บนะจะบอกให้ถ้ามันเสียดสีกันเมื่อไหร่ ส่วนใหญ่คนจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่มันมือมันชนกัน หนวดมันชนกัน มันเป็นทุกอันนะเนี่ยนะเนี่ย
ปวดเลย
เนี่ยหัวมันยันนี่เลยเนี่ย บางทีมันเท้ามือไม่ได้มันก็ดันมายันนี่นะ กดไปเลยได้หมดแหละพวกนี้ไม่มีข้อเสียเพราะเราไม่ได้กดหนักนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เยอะๆ